สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ร้อยวีหนึ่งนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใด การลงทุนมีความเสี่ยง ใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับข่าวคริปโต สองพันยี่สิบสาม นะ อันนี้เป็น อี พี ที่ สองร้อยสี่สิบ อันนี้เราก็อยู่กับคืนนี้กับ Binance นะ อันนี้ก็ บี ที ซี เนี่ยก็หลุด สามหมื่น อีกครั้งนะ อ่า F อ่า Pepe หรือ พี อี พี อี เนี่ยก็ยังบวกอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้ก็บวก สอง วันติดเกือบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ วันนี้ก็บวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อ่า เอฟ ที เอ็กซ์ วันนี้เนี่ยก็บวกอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็บวกต่อเนื่อง อ่า ไม่ใช่ เอฟ ที เอ็กซ์ ซี เอฟ เอ็กซ์ นะ <laughs> เรียก เอฟ ที เอ็กซ์ ไม่ใช่นะครับ โอเค เราไปดูราคากันนะ ก็ไปดูราคา บี ที ซี วันนี้นะ ก็หลังจากเมื่อคืนนี่ขึ้นไปยืนถึง สามหมื่นแปดร้อย ได้นะ ค่อยๆปรับตัวตัวร่วงลงมาตอนนี้ก็หลุด สามหมื่น นะ แต่ว่าหลุดไม่เยอะ อยู่แถวๆ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย ต้องดูว่าจะยืนไหวหรือเปล่านะ แต่แรงแรงซื้อมันค่อนข้างเยอะ อาจจะไปได้ต่อนะนะ อาจจะไปได้ต่อหรือเปล่า ต้องรอดู แต่ว่าคนส่วนใหญ่คิดว่ามันอาจจะไปได้ต่อถ้าไม่มีข่าวแรงๆมานะ อ่ะ ไปดูอันนี้กัน อ่ะ ไปดู พี อี พี อี นะ ก็บวกต่อเนื่อง ก็เมื่อคืนเนี่ยก็สูงสุดของเมื่อคืนบน Binance ก็อยู่ที่เรียกว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า แล้วกันนะ แล้วก็ล่วงไปนะ แล้ววันนี้ก็ปรับตัวขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ อ่ะ ตอนนี้ก็ราคาสูงสุดไปที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด นะ แล้วก็ล่วงออกมาตอนนี้ก็เหลือละ อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ก็ถือว่าขึ้นแรงนะ สองวันเนี่ยเกือบจะบวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ค่อนข้างร้อนแรงสำหรับเปเป้นะ หลังจากที่ร่วงมาเยอะนะ ที่ Binance ถอดทรัพย์สินกู้ยืม ตอนนี้ก็น่าจะ น่าจะเป็นเหมือนเดิมแล้วนะ เหมือนแนวกาล่าเมื่อก่อนนะ อ่ะ ร่วงมาปื๊ด แล้วก็ โอ้โห ร่วงลงไป แปดสิบสอง แล้วก็คนช้อนยิ้มเลยนะ อ่า ถือว่าเป็นโอกาสการทำเงินนะ อีกเหรียญหนึ่งก็ไม่แพ้กันนะ ก็ ซี เอฟ เอ็กซ์ นะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่เก่งกำไรมากนะ ขึ้นขึ้นแรงร่วงร่วงแรง ซี เอฟ เอ็กซ์ นี่ก็เล่นแบบขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงรอบนี้ก็ลงไปถึงแบบหืมลงไปถึง หนึ่งจุดหกแปด นะ ผมก็ลังเลตอน สองสาม วันที่แล้วมันอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดแปด ก็ลังเล โอ้ ก็ขึ้นแรง แต่หลายตัวก็ขึ้นแรงนะ ไม่ใช่ว่าตัวนี้ แต่ก็ตัวนี้ก็ขึ้นต่อเนื่องนะ ซี เอฟ เอ็กซ์ เออ มันก็ ซี เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยนะ ไม่ใช่ เอฟ ที เอ็กซ์ นะ <laughs> ไม่ใช่ลืม อ่ะ มาดู สิบ อันดับวอลลุ่มซื้อขายกับ Binance อยู่ที่ สองหมื่นแปดร้อยสี่สิบเจ็ด ลบ หนึ่งจุดสองห้า ลบ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ Ethereum ก็ยืน แปดร้อย นะ ยืน หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก วันนี้พูดผิดหลายรอบ ขอโทษทีนะครับ อ่ะ บี เอ็น บี อันดับสาม สองร้อยสี่สิบสาม แต่ บี เอ็น บี เนี่ยโดนแรงกดดันนะ ไม่ไปไหนนะ ไม่ทะลุ สองร้อยห้าสิบ นะ ลบ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เปเป้เนี่ย วันนี้ก็ไปถึง หนึ่งร้อย ห้าสิบสี่ นะ ตอนนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ บวก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เอ็กซ์ อาร์ พี อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เก้าสามเจ็ด นะ เกือบจะถึง ศูนย์จุดห้า นะ ลบ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เอฟ แอล เอ็ม เมื่อคืนก็บวกเยอะนะ วันนี้ก็ลบไป สองเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์แปดสองสาม นะ อันดับ เจ็ด เอ อาร์ บี อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะ วันนี้ก็ปรับเริ่มปรับตัว แล้วก็ Litecoin อยู่ที่ แปดสิบห้าจุดสี่ บวก ศูนย์จุดเจ็ด นะ ซี เอฟ เอ็กซ์ นี่ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า นะ บวก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ Matic ก็ปรับตัวขึ้นมาได้แล้วนะ อยู่ติดอันดับ สิบ อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์จุดหกหกแปด นะ อ่า นี่ก็ ลบเยอะบวก โอ้ ตัวนี้ขึ้นมาอีกแล้วนะ ไอ เหรียญตัวนี้นะ อ่า มาดู ยู เอส Future นะ ก็ Pepe นะ แล้วก็ F L O O X I นะ แล้วก็ ซี เอฟ แล้วก็ F E E T นะ หลายๆตัวนะ แล้วก็ เอฟ ที นะ หลายๆตัว รู้จักบ้าง ไม่รู้จักบ้างนะ แล้วก็ Top Coin Future นะ เอ พี ที นะ แล้วก็ ada ada หลังจากที่ มีข่าวไปตามหาเอเลี่ยนนะ ผู้ก่อตั้ง ada นะ <laughs> ก็กลับมาแล้วนะ อ่า แล้วก็ลิงก์ แล้วก็หลายๆตัว อะตอมยูนินะ โอเค ก็จะประมาณนี้สำหรับคืนนี้กับ Binance ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะ ขายของกันสักเล็กน้อยนะ ใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกระดานเทรดคริปโตอันดับหนึ่งของโลก Binance สมัครเพียงหนึ่งนาทีใช้อีเมลในการสมัครยืนยันตัวตนได้บัตรประชาชน สามสิบ นาที ความน่าเชื่อถือสูงปลอดภัยสูง แต่ก็มีความเสี่ยงเปิดมา ห้า ปี ใครยังไม่สมัครสมัครผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลย โอ เค เอ็กซ์ เว็บเทรดคริปโตอันดับสามของโลกรับผลตอบแทน หนึ่งถึงสี่ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากการเอินรับรายได้รายชั่วโมงนะ โอ เค เอ็กซ์ เนี่ยมีระบบเทรด margin ที่ดีที่สุดในโลกดีกว่า Binance ดียังไงก็ลองสมัครและเทรดดู โอ เค เอ็กซ์ เนี่ย สมัครใช้อีเมลในการสมัครไม่ต้องยืนยันตัวตนก็ถอนเงินได้ สามแสน ยู เอส KuCoin ก็เป็นอีกหนึ่งเว็บที่มีผลิตภัณฑ์ต้มน้ำมากมายนะ ต้นน้ำไม่ใช่ต้นน้ำ เปิดมา สี่ ปีแต่ผมใช้เรื่องการเทรด margin เช่นเหรียญแบบ Binance ปล่อยกู้ สาม เท่า KuCoin ปล่อยกู้ สิบ เท่าเหรียญแวดนะเหรียญอื่นปล่อยกู้ สิบ เท่า เกต ดอท ไอ โอ ก็จะเป็นอีกหนึ่งเว็บต้นน้ำมี pool ให้ฟาร์มมากมายหลากหลายผลิตภัณฑ์นะ เปิดมา สิบ ปี เค ยู บี Coin ก็ฟาร์มได้สมัครใช้อีเมลในการสมัครไม่ต้องยืนยันตัวตนก็ถอนเงินได้นะ L-Bank ก็จะเป็นอีกหนึ่งเว็บต้นน้ำถ้าโชคดีอาจจะเจอเหรียญ ที่สร้างกำไรเป็นกอบเป็นกำนะครับ อืม อ่า สายเกม Roblox ก็ติดในหนึ่ง หนึ่งในสิบเกมสร้างรายได้นะ อ่า ราคาสูงสุด สิบหก ยู เอส ตอนนี้เหลือ ศูนย์จุดสามสอง ยู เอส นะ โรโลคอยเกมสายฟรีเกมขุดเงินขุดเหรียญ dogecoin Ethereum หรือ อื่นๆ เป็นเกมได้เงินจริงสายฟรีห้ามพลาดหรือจะซื้อเครื่องขุดก็ได้คลิปนี้ไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆครับเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย